ก็ผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับ วันนี้ จะมา เอางี้ก่อน
Nope.
คือวันนี้มีคน ฝากผมนะครับ ขอใช้ดวงของผมนะครับในการตีบวกชุด ก็คือ ลูกแก๊งของผมเองนะครับ เป็นคนในแก๊งนะครับ
Nope.
เขาฝากให้ผม มาตี นี่ปีก devill ของแพงของแพง เขาได้ให้ใบบวกผมมาแล้ว เขาฝากความหวังไว้กับผมนะ เดี๋ยวผมจะไป ตีนะครับ
Nope.
ผมก็ คือ ถ้ามันติด รวดเดียวเลยก็ดีแหละ <laughs> ของมันหมานได้เลยได้เลย มาจุ๊บมัวทีนึงเออ นะไปเลยไปเลย ดูนะดูนะ จุ๊บมัว จุ๊บมัวละ โอ้ยเขาลงทุนจัดเลย ไออัพใบแรก 100% อยู่แล้ว มับ unique unique ATK นะ อุ้ยหนึ่ง อ่ะ 90% ที่หนึ่งที่หนึ่งเอ้ยบวก3แล้วบวก3แล้ว บวก4แล้วอุ้ยตึงว่ะตึงว่ะ อ่ะ บวก5โอ้โหรวดเดียวรวดเดียว อุนจิต้องภูมิใจในตัวผมนะผมตีให้คุณบวก5รวดเดียวเลย นี่บวก7อ32อ32นะดูนะ ชื่อขึ้น ชื่อผม เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยอุนจิ1,900,000 1,900,000เฮียมันมาล้มเหลวตอนสุดท้ายว่ะ 1,900,000ไปไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว 1,900,000ว่ะเอาไงดีวะ
A few moments later.
มาเอาใบบวกมา เอาใบบวกมา ใบบวกมา มาใบบวกมาแล้วครับทุกคน เอาเซิร์ฟหน่วง
Nope.
เซิร์ฟหน่วงอ๋อ งบหมดแล้วนะ มา มันต้องติดมันต้องติดอยู่แล้ว ยังไงมันก็ติด แล ใบแลนะ ใส่เลยนะ เดี๋ยวรอชื่อไอ้นี่หายก่อน ชื่อผม เรียบร้อยว่ะ <laughs> Nope. เฮ้ยมันไม่ขึ้นจริงๆว่ะ 4M เลยด้วย อ่ะคืน 4M เลยนะเว้ย สรุป นั่นแหละครับ ได้แค่บวก5ว่ะ ขึ้น7ไม่ได้ ไว้เดี๋ยวรอบหน้า แล้วกันนะ รอบหน้า เดี๋ยวเราจะมาแก้ เราต้องแก้อยู่แล้ว เดี๋ยวเอาแบบบวก10ไปเลย
Nope.
นะ คลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วครับ โบกมือหน่อยทุกคน โบกมือหน่อย โบกมือหน่อย โบกมือหน่อยทุกคน มันโบกตรงไหนวะ อ่ะ เต้น นี่ <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้เลย โอ้